พี่เมฆอยู่ไหนพี่เมฆ
บ้านอยู่บ้าน
พี่เมฆเดี๋ยวยืมยืมหน่อยนะแสนห้า
ได้ได้ได้
ถ้าแตกนะผมจะตั้งเป้าหมายเงินสิบล้านถ้าติด ดันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะติด บวกสาม
ไม่ในแก๊งเราก็มีคนเป็นเพื่อนพี่นี่
ใคร
นี่
อย่าบอกนะลำ
จริงๆ ส่วนตัวกูกูว่ามันก็ ปากหลามจริงๆมันก็พอแหละ แต่ถ้ามึงเข้าวงไฟจริงๆมันก็ต้องเน้นเบิร์ดอ่ะ
ใช่ แต่ว่าถ้า
เนี่ยถามพี่เมฆ
ใช่
ผู้เชี่ยวชาญด้านการตีบวกมีด
มีดมีดจะบวกห้าแล้วเพราะว่าบวกสี่ทีไม่ติด จะบวกห้าแล้วเนี่ย
เหี้ยสงสารก็สงสารไอ้เหี้ยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันวะ
นั่นดิ
ห้าทีจะห้าทีเหรอพี่
จะเป็นมีดบวกห้าแล้วเนี่ย
พี่ไม่เอกไม่ต้องงอมไม่ต้องงอมพี่ไม่ต้องงอมมันมีคนเป็นเพื่อนพี่อยู่ตอนเนี้ย
เจ้านายตีตั้งเจ็ดทีอ่ะ
ไม่ในแก๊งเราก็มีคนเป็นเพื่อนพี่นี่
ใคร
นี่
อย่าบอกนะลำ
เออก็ยืมเงินพี่เออก็ยืมเงินพี่เออก็ยืมเงินพี่ก็แตก
ที่ทางสเตน
ยืมถูกคนซะได้เหี้ย
เฮ้ยแต่แต่แบบประเด็นคือมันไหลแล้วมันไหลเป็นน้ำเลยนะเว้ย
เดี๋ยวจะเก็บให้มันได้แบบว่าสิบชุดอะสิบชุดก็มากัน
เออผมคิดเหมือนกันว่าเก็บหลายๆชุดแล้วค่อยตีทีเดียว
ปืนนะปืนผมว่าเก็บนี่แหละปืนค่อยๆเก็บไป
ไม่ก็ตีพร้อมกันพี่อาจจะมีสักคนที่ติด
ที่คุณว่าผมเก่งแต่จริงๆนะผมอายที่พอจะอัพรูปคุณว่าแฟนหุ่นยิงผมตายจะใส่ชุดอะไรอยากจะร้องให้ผมชาย ว้าวใช่เหรอครับเสียงหล่อ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับใช่เหรอครับเสียงหล่อ
ครับ
ว่าไงครับ
บอกหนึ่งมาแล้วนะครับ
บอกหนึ่งไหนครับ ไหนครับ <laughs> ดีใจด้วยครับดีใจด้วยตังกวย
ครับ
ดีใจด้วยเลย โอ้ไอเหี้ย เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ครับ เดี๋ยวจะ ต่อบอกสองนะครับรหัสไทเทอยู่
ได้ครับ เฮ้ยทุกคน donate ค่าห้องได้นะครับ donate ค่าห้องได้นะตอนนี้ผมบอกว่า ไม่มีห้องจะอยู่ละเขาจะไล่ห้องผมละ เจ็บไปถึงหัวจุยเจ็บจี๊ดที่จัด
ผมบนเล่นแถวท่าเรือกับ ซี เจ นะ
พี่เมฆอยู่ไหนพี่เมฆ
บ้านอยู่บ้าน อารินส่งมาบางนาริมน้ำอะไรหลังสองไม่รู้หลัง
ก็คงบางนาคงบางนา
พี่เมฆเดี๋ยวยืมยืมหน่อยนะแสนห้า
ได้ได้ได้
บางนาไม่มีนะ
อ่ะ
พัก ซี ดี เอ ไง
อารินบอกว่าหลังสองอ่ะมันก่อสร้างหรือเปล่าลองดูดิ
เจ๊ก่อสร้างแล้วไม่มีเหมือนกัน
ผมก็ไม่ค่อยกล้าไปทวง
ไปดูแถวสองสองศูนย์ หมดแล้วบางนาหมดแล้ว
โดนไปละ
บ้านน้ำไปดูบ้านดูบ้านน้ำแป๊บ เมื่อคุณหาเล่นๆก็ได้
อ้าวสุกี้เหรอ
ครับคุณกระหล่ำเหรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวผมกดตังค์ให้แป๊บนึงครับ
ได้ครับได้ครับ
เข้ามาได้ครับเข้ามาได้ ซัดเลยดีกว่ามั้งเนี่ย ขอบคุณครับ
คุณกระหล่ำใช้ใช้ใช้กันเยอะไหมอ่ะ
ยังครับยังยังผมผมรับไปเฉยแต่อนาคตอาจจะอาจจะใช้อยู่
อ๋อโอเคครับเผื่อแบบว่ามันมันมีมาอะไรแบบนี้เผื่อผมเอามาขายให้
ได้ได้ครับแต่อนาคต
ก็ในราคาประมาณนี้แหละครับ
อาจจะอาจจะมีอยู่อาจจะดันอยู่
ได้ครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยผมผมยืม เอ ที เอ็ม ฝากตังค์ได้ไหม
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ขอบคุณครับ
ได้แล้ว
มากโคตร
ได้ครับพี่
ว่า
ไปหนึ่งห้าหก
โอเค
A few moments later.
ถ้าแตกก็ก็น่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมยาจกเหมือนเดิม ถ้าติดก็ดีไปถ้าแตกก็ตามนู้นนะผมอำลา นะ คงจะอีกสักพักละ ผมขอ ถ้าแตกนะถ้าแตกนะผมจะตั้งเป้าหมายเงินสิบล้านนะทุกคน ถ้าแตกนะผมจะตั้งเป้าหมายเงินสิบล้านถ้าติด ดันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะติด บวกสาม นะครับไป เอาขาดอะไรวะ ขาด copper เหรอ copper ห้าสิบ ถ้าแตกก็ตามนั้นนะ แตก สิบ เอ็ม ถ้าติดดันต่อ ตามนั้น ฟื้นเงินหน่อยไอ้เหี้ยเงินไม่มีไล่สัตว์ ห้าสิบไม่ไม่ครับไม่ไม่ ไป ไม่มีลีลาแล้วไม่มีลีลอแต่ก็แตกติดก็ติด เออลุยต่อเว้ย ใช้นี่ก่อนอันดับแรกใช้นี่พี่เบรกก่อนอันดับแรกก่อน
กำลังเดินออก
เสียงไม่ต่างจากไอ้เหี้ยข้างๆนี่เลยไอ้สัตว์ เหี้ย
สุดท้ายก็เป็นฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง เหมือนเดิม